ครับคลิปนี้ก็สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้จะมาถ่ายงานก่อนส่งนะครับ ตัวนี้เป็น power amp นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 4 Channel นะครับ ก็หน้าตาก็สวยดุดันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าใหม่นะครับ หลายท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็เป็นรุ่น 5,000 วัตต์เป็นหม้อ EI นะครับ ลูกเบ้อเร่อเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ขนาดกล่องสูง 5 นิ้วเลยนะครับ สูง 5 นิ้วนะ สูง 5 นิ้ว ยาว 30 นิ้วนะครับ เดี๋ยวให้ดู นะครับ เดี๋ยวให้ดู ข้างๆนะครับ นะครับ รอบๆตัวก่อนนะ 4 Channel นะครับ เดี๋ยวถอดแจ็คออกก่อน ก็คลิปนี้ก็อาจจะดูยาวๆหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะถ่าย ทุกซอกทุกมุมให้เลยนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าสั่งทำนะครับ ลูกค้าจะเอาไปขับฮอนนะครับ ตูด SA นะครับ ก็ ลูกค้าบอกว่า อยากจะเอาไปขับ 8 ตูดนะครับ แท่นเดียวเลยนะครับ ก็ลูกค้าจะเอาไปขับ channel ละ 2 ตูดนะครับ ตูด 850 นะ ของ SA นะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าอยู่ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ลูกค้าเป็นชาวเมียนมานะครับ ก็ ขาโหดทางเมียนมานะครับ ต้องการ ใหญ่ๆนะครับ ก็จัดให้นะครับ ลูกค้าเจ้านี้ก็สั่งของผมไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับ หลายเครื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น power หรือพวกปีอะไรพวกนี้นะครับ ก็ วันนี้ลูกค้าก็กลับมาสั่ง power 4 channel อีก 1 เครื่องนะครับ ก็ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ไว้ใจใช้บริการนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูไส้ในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ เริ่มแรกเนี่ยจากหม้อแปลงเลยนะครับ หม้อแปลงจะเป็น หม้อแปลง EI นะครับ ตัวนี้ลูกใหญ่มากนะครับ หม้อแปลง EI ดูทองแดงนะครับ อันนี้เขาพันแบบเป็นลวดคู่นะครับ ตัวนี้หม้อสูง 5 นิ้ว เห็นไหมครับ ติดฝาเลยกล่อง 5 นิ้วนะครับ ติดเลยนะครับ แล้วก็จะมี ขนาดไดโอดตัวนี้ 8 ตัวนะครับ capacitor 10,000 ไมโคร 100 โวลต์ 12 ลูกนะครับ แล้วก็ ตอนนี้รีเลย์จะเป็น2ชุดนะครับดูแบบนี้อาจจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้นะครับก็คือChannel AB 1 ชุด Channel CD 1 ชุดมันจะอยู่ข้างล่างนะครับมันจะอยู่ใต้ปิ้นเนี่ยก็คือผมซ้อนกันนะครับก็ด้านหลังก็จะเป็น balance parallel ทั่วไปนะครับแล้วก็วงจรนะครับตัวนี้เป็นไม่บิดนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะเอาไปขับฮอนนะครับผมก็ทำไม่บิดให้ถามว่าตัวนี้ขับเบสได้ไหมขับเบสได้เลยนะครับ สไตล์แบบ soft ๆนะครับเบสนุ่มๆอะไรเงี้ยก็ จัดไปเลยนะครับตัวนี้เป็นวงจร ของผมเองเลยนะครับตัวนี้ไม่บิด นะครับก็จะเป็นวงจร3ชั้นนะครับเห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอยู่ข้างนอกนะครับ เนี่ยครับจะเป็นวงจรตัวนี้นะครับ ไม่บิด นะครับตัวนี้ก็ได้เบสนุ่มนะครับแล้วก็ ลูกใหญ่นะครับ ขับกลางได้ไหมขับกลางได้ขับแหลมได้นะครับตัวนี้ก็ได้ทั้งหมดเลยแต่ถ้าเป็น full bridge เนี่ยมันจะได้ไปทางเบสมากกว่านะครับถ้าเวลาไปขับกลางมันก็จะ กลางก็จะมีความทุ้มหน่อยส่วนตัวนี้ขับได้เลยนะครับ กลางได้เพราะว่าตัวนี้ลูกค้าก็สั่งเอาไปขับฮอนอยู่แล้วนะครับ ก็ จะเป็น ซีกละ2บอร์ดนะครับก็คือ AB เนี่ยก็จะ2บอร์ด CD ก็จะเป็น2บอร์ดนะครับอันนี้ก็แยกกันทำงานเลยนะครับ sink นี้ก็จะเป็น AB sink นี้ก็จะเป็น CD นะครับ แยกซ้ายขวาอิสระนะครับแยก channel ของใครของมันไปเลยนะครับ มันก็จะได้เป็น4 channel นะครับ โดยรวมก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ด้านหน้าก็จะมี วงจร Soft Start 60 แอมป์ให้1ชุดนะครับตัวนี้ก็ เราก็ถ้ามีตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาเราเปิดเครื่องเราก็ไม่กระชากนะครับมันก็จะสตาร์ทอย่างนุ่มนวลนะครับหรือว่าเวลา หม้อเรามีปัญหาหรือว่าเครื่องเราช็อตเราอะไรเนี่ย ตรงนี้มันก็จะตัดการทำงานก่อนนะครับ มันก็จะ save ให้เครื่องเราเสียหายไม่หนักนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีแล้วก็อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับที่ผมบรรยายไม่หมดนะครับ อันนี้ไฟป้ายจะเป็นสีเขียวอ่อนนะ ไอ้สีเขียวนะไม่ใช่อ่อนเขียวอ่อนเนี่ยเขียวแบบเนี้ย นะครับแต่ว่าในกล้องบางทีมันก็อาจจะออกแบบเขียวไม่สวยนะครับเพราะว่าแสงมันไม่ได้นะครับ นะครับตัวนี้พัดลมก็จะเป็นเทอร์โบหน้าหลังเลยด้านหลังน่าจะเป็นเทอร์โบ5นิ้วนะครับด้านหน้าจะเป็นเทอร์โบ4นิ้วนะครับก็ ระบายความร้อนได้ดีมากๆแล้วก็ sink เนี่ย ผมจะ ไดโอดไม่ใช่ sink ไดโอดเนี่ยผมจะมี sink ระบายความร้อนให้นะครับก็ อัดไปเลยนะครับ ระบายความร้อนได้ดีเลยนะครับแล้วก็ไดโอด นะครับผมก็จะใส่ sink ให้แล้วนะครับนี่ นะครับจะระบายความร้อนได้ดีมากนะครับก็คือว่าเวลาตัวไดโอดมีความร้อนปุ๊บเนี่ยมันก็ sink ก็จะดึงความร้อนลงมาหา sink ก็ ไดโอดเราก็จะไม่พังง่ายนะครับ อันนี้ถ่ายกลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาก็เดี๋ยวให้ดูเวลานะ นี่ ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ถ่ายแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีเวลาถ่ายอีกนะครับ พรุ่งนี้ก็อาจจะยุ่งงานอยู่ก็ ช่วงนี้ นะครับ ตอนถ่ายตอนไหนได้ก็เอาตอนนั้นเลยนะครับ เพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ งานก็ค่อนข้างจะเยอะและช่วงนี้นะครับ เป็นรุ่น 5,400 Channel นะครับ ตัวนี้เป็นหม้อ EI นะครับ ตัวนี้ลูกใหญ่มากนะครับ ลูกใหญ่มากหม้อ EI ตัวเนี้ยนะครับ ดูนะครับ ติดฝาเลยนะ <laughs> นะครับ ทองแดงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ นี่เป็นลวดคู่ซะด้วยเนี่ย นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหม้อของ เจ้าดังเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อ ผมบอกให้เลยก็ได้นะ ตัวนี้นะครับ เป็นหม้อ SK นะครับ ก็อาจจะดู ครึ้มๆนะครับ เพราะว่ามันสีดำหน้ากล่องก็ดำแล้วก็หม้อแปลงก็ดำนะครับ ตามจริงแล้วเนี่ยหม้อแปลงเนี่ย ถ้าเป็นทุกวันเนี่ยมันจะเป็นหม้อสีเขียวนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อ ค้างสต็อกตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็พอดีมีลูกค้าสั่งก็ จับยัดให้เลยนะครับ จริงๆนะตัวเนี้ย นะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นหม้อที่ทำ 6,000 วัตต์นะตามจริงเนี่ย นะครับ แต่อันเนี้ย ผมตีให้ลูกค้าแค่ 5,000 วัตต์นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นหม้อค้างสต็อกตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็ลูกค้าเจ้านี้ผมก็ถือว่า แถมให้ลูกค้าแล้วกัน เพราะว่าลูกค้าเจ้านี้เป็นลูกค้าเก่าผมเลยนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ลูกค้าเป็นชาวเมียนมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ขับเบสได้เลยนะ ครับ เบสพวก 18 นิ้ว 8 ดอกได้เลยตัวนี้นะครับ ก็ channel ละ 2 ดอกนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเอาไปขับ horn นะครับ channel ละ 2 ดอกนะครับ รวม 8 ดอกนะครับ ก็ horn เขาเรียกเป็นตูดนะครับ ตูด 850 เป็นของ SA นะครับ ก็นะครับลูกค้าที่ต่อมาว่าอยากจะให้ผมจัด power ให้หน่อยนะครับ ขับ horn นะครับ ก็เอาแบบแรงๆเลยนะครับ ก็จัดรุ่นนี้ให้นะครับ 5,000 วัตต์ 4 channel ตัวนี้ก็ตก channel ละประมาณสัก 1,000 กว่าวัตต์นะ 1,200 ก็น่าจะได้อยู่นะ 1,200 น่าจะได้อยู่นะหม้อแปลงขนาดนี้นะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมันมีอะไรบ้างก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี กล้องผมมันขยับแรงหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมถ่ายยังไงก็ไม่รู้เนี่ย ด้านหลังนะครับก็จะแตกต่างกับตัว2 channel ปกตินะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็น ขั้วลำโพงแบบ speakon อย่างเดียวเลยนะครับ จะไม่มี แบบดำแดงนะครับ แบบหมุนอะไรเงี้ยก็จะไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็เป็น แบบเสียบ speakon อย่างเดียวเลยก็จะ ใช้งานง่ายนะครับสำหรับท่านที่ชอบอะไรง่ายๆนะครับ ก็ ลากสายลำโพงแบบ speakon เข้ามาเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างครับ เนี่ยนะครับ ก็จะลาก speakon แบบนี้ก็เสียบเข้าไป หมุนก๊อก เรียบร้อยก็เวลาถอดก็ถอดออกมา ก๊อกเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับสำหรับท่านที่ชอบง่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะเป็น แบบ Speakon ทั้ง4 Channel เลยนะครับ ก็จะมี Channel A Channel B Channel C Channel D นะครับ ตัวนี้ก็จะ สัมพันธ์กับ volume ด้านหน้านะครับ ลูกค้าก็เวลาใช้งานก็ดู volume ด้านหน้าก็จะมี A B C D นะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนสัญญาณเข้าก็จะเป็น แบบ jack phone นะครับ ตัวนี้จะไม่มี XLR นะครับ จะเป็น jack phone ไฟจะดับ <laughs> ไฟดับไฟจะดับ นะครับ ก็จะเป็น jack phone ก็ ลูกค้า ลากมาจาก cross เบสกลางแหลมของเราเนี่ยก็มาเสียบตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมนะครับ แถวล่างก็จะเป็น ข้าง D กับข้าง C แถวบนก็จะเป็นข้าง B กับข้าง A นะครับ หรือว่า A B C D ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ กลับหน้ากลับหลังได้หมดนะครับ ตัวนี้อะไร ตัวนี้ก็ เขาเรียกง่ายๆเลยก็คือว่า กดลิงก์สัญญาณหากันนะครับ ลิงก์สัญญาณก็คือว่าเวลาเรามีสายสัญญาณแค่ข้างเดียวเนี่ย เราอยากจะให้มันดังสองข้างแล้วก็กดเข้านะครับ อยากจะให้มันดังสองข้างก็กดเข้าบนล่างนี่เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีสัญญาณครบก็คือว่าซีกนี้ทำกลางซีกนี้ทำแหลม หรือว่าซีกนี้ทำกลางซีกนี้ทำกลางก็อยากจะให้มันแยกซ้ายขวาอิสระก็กดออกนะครับ ไม่ต้องกดเข้านะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับด้านหลังส่วนฟิวส์ตรงนี้ก็จะเป็นฟิวส์ไฟ AC นะครับไฟ AC ก็คือไฟมาจากไฟบ้านหรือมาจากเครื่องปั่นของเราเนี่ย ผ่านสายตัวนี้มาปุ๊บมันก็จะผ่านฟิวส์ มันจะมีฟิวส์ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ ผ่านฟิวส์นี้ปุ๊บแล้วก็ไปเข้า วงจรสตาร์ทข้างหน้า เข้าสวิตช์เข้าวงจรสตาร์ทแล้วก็ไปเข้าหม้อแปลงนะครับ อันนี้ก็ ง่ายๆเลยนะครับ เวลา ฟิวส์ขาดหรือว่าเสียบไฟแล้วไฟไม่เข้าเราก็เช็คฟิวส์ตรงนี้ว่าฟิวส์ขาดไหมอะไรอย่างนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนสายนะครับ สายก็จะเป็นเบอร์ นี่เลย ยี่ห้อนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เบอร์ 3x4 นะครับ เส้นใหญ่มากนะครับ แล้วก็หัวปลั๊กก็อย่างดีเลยเราจัดให้นะครับเห็นไหม3ขานะครับ ก็ ใช้งานทนทานนะครับ แน่นหนานะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ไปด้านหน้ากันนะครับ ด้านหลังจบแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ นะครับ ขนาดกล่อง 5 นิ้ว สูง 5 นิ้ว ลึก 30 นะครับ ดูอลังการมากใจมากนะครับ แล้วก็น้ำหนักนี่ก็น่าจะ 70 น่าจะได้อยู่นะ <laughs> นะครับ 70 ได้นะ ผมว่า มันใหญ่มากนะตัวจริงนะครับ ส่วนไฟวิ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟวิ่งแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ เวลา เดี๋ยวนะผมปิดแฟลชก่อน ปิดไฟก่อนนะครับ จะได้สวยๆนะครับ ไฟวิ่งก็จะเป็น Channel A มันก็จะสัมพันธ์กับ volume ชุดนี้ Channel A Channel B ก็จะเป็น volume Channel B เห็นไหมนี่นะครับ CHB นะครับ Channel B Channel C อยู่นี่ Channel D อยู่นี่ครับเห็นไหมมันก็ครบ4 Channel แล้วก็คือว่าเวลาเราเร่งตัวนี้ปุ๊บไฟตัวนี้ก็จะวิ่งนะครับเดี๋ยวจะทดสอบไฟให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ เนี่ยเปิดเครื่องก็ไฟสวยเลยนะครับเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับไฟป้ายก็จะเป็นสีเขียวนะครับตามสไตล์ของผมเลยนะครับ สมมติว่าเวลาเราเปิด เพลงเนี่ยสมมติ channel เนี้ยเราเร่ง channel นี้ปุ๊บไฟก็จะวิ่งแล้ว นี่ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็น Channel A Channel A นะส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Channel B ถ้าเวลาใช้งานจริงเนี่ยเร่งขนาดนี้ผมว่าฮอนกระจุยหมดแหละ <laughs> นะครับฮอนหรือว่า sub bass ลำโพงเบสเนี่ยแหละกระจุยหมดแหละถ้าเร่งขนาดนี้นะครับก็เวลาใช้งานจริงก็คงไม่เร่งกันขนาดนี้หรอกแต่ว่า ก็ตามสถานการณ์นะครับบางทีก็ถ้าเกิดเราต้องการความรุนแรงจริงก็บิดสุดเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับ อันนี้เป็น Channel B นะส่วน Channel C นี่ เห็นไหม Channel C ทีนี้ Channel สุดท้าย Channel D เดี๋ยวผมต่อลำโพงให้แต่ละ Channel นะ ตัวนี้จะเป็น Channel เดี๋ยวผมจะลองต่อ Channel A ก่อน Channel A แล้วก็เสียบด้านหลัง อันนี้ผมต่อผ่านปีนะมาเข้าตรงนี้เลย เสียงพัดลมดังแรงมากนะครับ อันนี้ผมต่อแค่ข้างเดียวก็คือว่าเวลาเราต่อ ใช้งานจริงๆเนี่ยเราก็ต่อให้ครบสองข้างเลยนะครับอันนี้ผมต่อสัญญาณมาแค่ข้างเดียว ผมจะลอง Channel A ก่อนนะ ฝั่ง A นะครับอันนี้ผมมีสายสัญญาณมาแค่เส้นเดียวนะครับผมก็เสียบเข้าตรงนี้หรือรูนี้ก็ได้หรือจะฝั่งนี้ก็ได้แต่ว่า ผมอยากจะให้มันดังสองข้างนะครับผมก็จะกด ตรงนี้เข้านะครับนี่กดเข้า นะครับถ้าเกิดเรามีสายสองเส้นก็ไม่ต้องกดให้กดออก อันนี้จะกดเข้านะลองดู ผม Channel A นะ อันนี้ต่อเสียงกลางอย่างเดียวนะไม่ได้ต่อแหลมนะครับ เดี๋ยวลอง Channel B บ้าง อันนี้จะลอง Channel B นะ ก็ จะย้าย Channel B Channel B ส่วนอันนี้เราก็แช่ไว้อย่างนี้แหละ หรือจะย้ายมานี่ก็ได้เนี่ย Channel B เห็นไหม หรือผมจะทำเป็น Channel A เป็นแหลมก็ได้ เดี๋ยวลองดู อันนี้สายลำโพงแหลมนะ ผมจะเสียบเข้า Channel A แต่ว่าสายสัญญาณผมมีเส้นเดียว ผมก็จะกดตัวนี้เข้า ให้มันดังทั้ง A ทั้ง B เลย ลองดู เห็นไหม ต่อไปนี้ Channel A กับ B เราลองแล้ว เดี๋ยวเราจะลอง Channel C กับ D บ้างนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ก็เหมือนเดิมเลย เราก็มาย้ายสายสัญญาณหรือว่าสายลำโพงของเราตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ผมใช้ A กับ D นะ ตอนนี้ผมจะย้ายไปที่ ย้ายมาที่ B กับ C นะครับ เดี๋ยวลองดู อันนี้เสียงแหลมผมจะเข้า C เสียงกลางผมจะเข้า D เสียงแหลมผมเข้า C นะ เสียงกลางผมเข้า D ส่วนสายสัญญาณผมก็จะมาเสียบช่อง D ก็ได้ แล้วก็ผมจะกดเข้าให้มันลิงก์สัญญาณหากันนะครับ มืดเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวลองดู อันนี้ แหลม กลาง เห็นไหม โอเคก่อนนะ เพราะว่ามันพัดลมมันดังแรงนะครับ มันคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้ก็ทดสอบเสียงเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ 5,000 วัตต์ 4 Channel นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะ 29,000 บาทนะครับ ได้ตามนี้เลยนะครับ ลูกค้าอยากจะได้ก็จัดได้นะครับ 29,000 บาทนะครับ ผมถือว่าไม่แพงเลยนะครับ ราคานี้เมื่อเทียบกับงานที่ได้นะครับ สังเกตได้เลยอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะ เงาสวยมากแต่ว่าตอนนี้ผมถ่ายกลางคืนนะครับตอนนี้ก็ เริ่มถ่ายตั้งแต่ทุ่มกว่านะตอนนี้ไม่รู้กี่โมงแล้วเนี่ยดู <laughs> โอ้จะ2 ทุ่มแล้วนะครับเกือบรอไปเกือบชั่วโมงแล้ว <laughs> นะครับ ก็สนใจก็สั่งได้นะครับตัวนี้ 29,000 บาทนะครับ ลูกค้าอยากจะได้แบบนี้หรืออยากจะได้สเปคที่เล็กกว่านี้ก็สามารถสั่งทำได้นะผมมีให้ทุกรุ่นนะครับ รุ่น4 Channel ผมจะทำตั้งแต่รุ่น 2,400 ขึ้นนะครับ4 Channel นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 5,000 นะครับ4 Channel นะครับ Channel ละ ประมาณ 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้นะ ต่อ Channel นะครับ 1,200 หรือ 1,300 ก็น่าจะเป็นได้อยู่ นะครับเมื่อเทียบกับหม้อแปลงขนาดนี้แล้วก็สเปค บอร์ดไดหรืออะไรต่างๆมันก็จะ เอาเรื่องอยู่ <laughs> นะครับ 29,000 นะครับถ้าท่านไหนอยากจะได้แบบนี้เลยเอาแบบนี้เลยก็ 29,000 นะครับ 29,000 บาทนะครับจบเลยนะครับ ได้ตามนี้เลยนะครับราคานี้ผมมองว่ายังไม่แพงนะเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ที่ได้แล้วก็ งานที่ได้เนี่ยผมว่ามันก็ คงไม่น่าเกลียดหรอกมั้งราคานี้นะครับ <laughs> นะครับ ก็งานก็เรื่อยๆนะครับช่วงนี้นะครับ power ก็ยังมีนะครับพวกปีพวกอะไรต่างๆเจ้านี้สั่งตัวนี้ด้วยเนี่ย นะครับ ผมลืมไปเลยเนี่ยลูกค้าสั่งปลั๊กวัดโวลต์นะครับวัดเบรกกลางแหลมด้วยนะครับตัวนี้ รายละเอียดการใช้งานก็เดี๋ยวว่างๆผมจะทำคลิปให้นะครับตัวนี้